คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งข้อสงสัยที่เกิดขึ้นในสังคมนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการโพสต์ข้อความต่างๆ หรือว่าโพสต์รูปภาพ ที่เหมือนเป็นการเชิญชวน หรือว่าโพสต์โดยที่ไม่ได้เกิดความตั้งใจ แต่ในรูปนั้นเนี่ยมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปรากฏอยู่ เรื่องนี้นะคะการโพสต์ภาพที่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ติดอยู่นี้ ถือว่าผิดกฎหมายหรือไม่นะคะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมนะคะมาทำความเข้าใจแล้วก็จะมาหาความจริงกันนะคะกับทางด้านของรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลก
ครับ
คุณสมชายพรหมณีตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ คุณภูผาคุณศิวพรครับผมสมชายพรหมนิกรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลกครับ
ครับผม ครับผมเริ่มต้นเลยละกัน ผมทราบมาโดยตลอดว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มีกฎหมายในการโฆษณาควบคุม
ค่ะ อืม
อันนี้ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ครับผมเรามีการควบคุมยังไงบ้างฮะ
ครับมันอยู่ในพระราชบัญญัตินะครับ มันอยู่ในพรบนะครับ
ค่ะ คือในเรื่องของการโฆษณาทางสื่อโทรทัศน์ต่างๆเนี่ย
อืม
ครับ
เราจะเห็นอยู่แล้วว่ามันจะไม่มีแน่นอนไม่มีการหลีกเลี่ยงเนาะแต่ว่า
อืม มีระยะเวลาอาจจะดึกๆมากๆเลย
ถูกต้อง
แต่ก็ไม่สามารถที่จะโฆษณาออกมาในรูปแบบของขวดหรือแบรนด์ได้เลย
อ่า ถูกต้องค่ะ แต่ว่าณปัจจุบันค่ะสื่อออนไลน์ต่างๆสังคมโซเชียลต่างๆ
อืม ครับ
ที่มีอิทธิพลและก็มีบทบาทมากๆต่อชีวิตของเราทุกคนนะคะ การที่เราจะโพสต์ภาพเครื่องดื่มในลักษณะไหนคะท่านรองคะที่ถือว่าเป็นการผิดกฎหมาย
นะครับมันมีพรบนะครับว่าพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ก็มีมาตราหนึ่งได้กำหนดไว้นะครับเรื่องมาตราที่สามสิบสองเรื่อง การห้ามโฆษณานะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยการห้ามโฆษณาเนี่ยก็คือการที่จะไม่ให้บุคคลทั่วไปหรือผู้ประกอบการเนี่ยโฆษณานะครับไม่ว่าจะการเป็นการแสดงชื่อการแสดงเครื่องหมายการแสดงแสงสีเสียงอะไรก็ตามที่เป็นสื่อประชาสัมพันธ์เชิญนะครับเชิงที่เรียกว่าเป็นการอวดอ้างสรรพคุณเชิญ
ครับ
ค่ะ
ชวนให้ไปดื่มอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
อันนี้ถือว่าผิดกฎหมายหมดครับ
ค่ะ
ครับผมแล้วการ
ครับการโฆษณาประชาสัมพันธ์เนี่ยก็ก็อย่างที่ท่านพูดเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับคือผู้ประกอบการหรือบุคคลทั่วไปเนี่ยจะกระทำไม่ได้เลย
ครับ
อืม
ครับ
พูดง่ายๆเลยฮะ
ค่ะ ค่ะ บุคคลทั่วไปเลยเป็นคนธรรมดาก็ไม่ได้
อืม
คนยิ่งที่มีชื่อเสียงยิ่งไม่ได้เลยค่ะ
ก็ไม่ได้ครับประชาชนทั่วไปเรียกว่าบุคคลทั่วไป
ครับ
ค่ะ
ทำไม่ได้ครับ
อืม
เว้นแต่นะครับการโฆษณาเนี่ยในพรบนี้กำหนดไว้ให้ผู้ผลิตเนี่ยสามารถที่จะกระทำได้ต้อง
ครับผม
ค่ะ
อืม
ผู้ผลิตนะครับผู้ผลิตสามารถโฆษณาได้นะครับแต่ในกำหนดระยะเวลาที่ท่านบอกอะว่าดึกๆก็คือตั้งแต่สี่ทุ่มถึงตีห้าครับ
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
โฆษณาได้
อ
ครับผม
แต่มันมีเงื่อนไขครับ
า ค่ะ
เงื่อนไขการโฆษณาก็คือไม่สามารถที่จะแสดงรูปภาพสัญลักษณ์
อื
โลโก้อะไรต่างๆเนี่ยของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้
ม ครับ
เพียงแต่ว่าสามารถที่จะกระทำได้โดยบอกข้อมูลข่าวสาร
อืม ค่ะ
บอกเอ่อข้อมูลเชิงสร้างสรรค์สังคมไม่มีการปรากฏ
อืม
ของสิ่งของหรือบรรจุภัณฑ์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นั้น
ครับ
ค่ะ
ถ้าเราเห็นเลยเนี่ยพูดง่ายๆ เอ็น บี ที เคยเห็นโฆษณา Regency ไหมอันนี้ผม
ครับผม
ผมยกตัวอย่างนะ
จะเป็น
ค่ะๆ
เพราะว่า
เกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมถูกต้องไหมครับท่านรอง
ถูกต้องอันนั้นแหละเขาโฆษณาจะมีผมเห็นนะตั้งแต่ผมดูมามีมีบริษัทเดียวที่ที่โฆษณา
อา
ค่ะ
ครับ
นะครับแบบถูกกฎหมายให้เราเห็นคือ
อืม
อืม
ไม่ได้แสดงรูปโลโก้หรือบอกอะไรนะครับ
ค่ะ
แถมยังมันมีคำที่ต้องกำหนดไว้ในการสื่อสารการโฆษณานั้นด้วยคือคำสำคัญที่เขากำหนดไว้ในกฎหมายเช่น
อืม
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นเหตุให้ทะเลาะวิวาทและอาชญากรรมได้เนี่ย
ครับผม คือต้อง
อ๋อ
มันต้องแสดงข้อความนี้ด้วยเห็นไหมครับมันมีครบ
ต้องต้องแจ้ง ของโทษด้วย ถูกต้องไหมครับ?
คือ ใช่มันมีองค์ประกอบนะครับมันมีองค์ประกอบหลายอย่างอันนี้ผู้ที่จะโฆษณาผู้ผลิตเนี่ยต้องไปศึกษา
อืม อือฮึ
นะครับว่าองค์ประกอบที่จะสื่อสารออกมาเนี่ยไม่ว่าเป็นแสดงข้อมูลข่าวสาร
ค่ะ
ครับ
เชิงสร้างสรรค์สังคมเครื่องหมายแต่สุดท้ายเขาไม่ได้ปรากฏเครื่องหมายแต่เขาเขียนข้อความ Regency เขาว่าอยู่ Regency บรันดีไทยเขาเขียน Regency ตัวเล็กๆซึ่งมันถูกกำหนดข้อความไว้ในขนาดที่กำหนดเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ครับ
อา อันนี้ชัดเจนไป
อา
ครับครับ
ในเรื่องของผู้ผลิตนะคะสามารถที่จะ
อืม
อ่าผู้ผลิตโฆษณาได้แต่ต้องเป็นไปตามกฎหมาย
โฆษณาได้ ในลักษณะไหน อืม
อ่า
ครับผม
โอเคค่ะ ทีนี้ท่านรองคะ ขอความชัดเจนอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคนธรรมดาทั่วไปท่านรองย้ำแล้วว่าไม่สามารถทำได้อย่างแน่นอนถ้าเกิดว่ามีการเชิญชวนให้เห็นโลโก้หรือเห็นอะไรต่าง
อืม
ถ้าเกิดเป็นลักษณะของบริบทที่เรานั่งกันอยู่ในวงของเพื่อน
ครับ
เห็นแก้ว ที่แก้วนั้นน่ะเราเดาออกเลยว่าสีนั้นคือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ถูกต้อง
ลักษณะนี้ถือว่าผิดไหมคะท่านรอง
ต้องถามก่อนว่าดื่มที่ไหน
อ๋อต้องมี
ถ้าอยู่
อ๋อ
บริบทของสถานที่ด้วย
ใน ในสถานบริการสถานบริการทั่วไปสถานบริการเริงรมย์สถานจำหน่ายอาหารอะไรเงี้ยผู้ที่เอามาแจกคุณน่ะเจ้าของร้านน่ะผิด
อืม อ๋อค่ะ
อ๋อ
ก็เขาเอาแก้วที่มีรูปรูปร่างของโลโก้หรือข้อความนะครับโดย
ครับ
ค่ะ
เฉพาะผมยกตัวอย่างนะ
ค่ะ
ผมยกตัวอย่างเขาเขียนบอกว่าที่ร้านนี้จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เบียร์วุ้น
ค่ะ
อา
เย็นเย็น
อ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
าเชิญชวนอยากจะดื่ม อยากจะลองเหลือเกินอันนี้
อ่ามันมีคำเบียร์วุ้นแล้วก็มีคำว่าเย็นเย็นอันเนี้ยเป็นการชักชวน
ค่ะ เย็นๆอา
ครับ
แต่ถ้าร้านค้านี้เขียนว่าที่ร้านนี้มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าเรียกเอาพูดง่ายๆสั้นๆเลยที่ร้านนี้จำหน่ายสุราและอาหาร
ค่ะ ค่ะ
อา
เครื่องดื่มอย่างเงี้ยไม่ผิด
ครับ
แต่ถ้าเกิดที่ร้านนี้จำหน่ายเครื่องดื่มสุราแล้วก็มีรูปโลโก้ไอ้
อ๋อ
อืม
ผลิตภัณฑ์สุรามาไม่รู้กี่ผลิตภัณฑ์เลย
ค่ะ
อันนี้ผิด
ครับ
อา
ไปแสดงเครื่องหมาย
ค่ะ
เออ
อันนี้คือพูดถึงในแนวของร้าน
นะ
แต่ถ้าพูดถึงที่บ้านล่ะครับ
ค่ะ
ท่านรองถ้าสมมุติว่าเราอยู่กันในบ้านอ่า
ที่บ้านทำได้ที่บ้านเป็นเรื่องส่วนตัวเช่น
อา
ครับ
คุณอยู่ที่บ้านแล้วคุณยกแก้วมา
ค่ะ
ครับ
ดื่มแล้วมีแก้วโลโก้เนี่ยที่บ้านของคุณ
อืม
อันนี้ดื่มที่บ้านนะแต่ถ้าดื่มที่บ้านแล้วก็ถ่ายภาพ
ค่ะ
อ่าลงเฟซลงเฟซ
แล้วก็ไปออกสื่อโซเชียลเอ้ยมาสิเพื่อนมากินเหล้าด้วยกันเนี่ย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 อย่างเงี้ยแล้วมีภาพเนี่ยมีโลโก้
ครับ อืม ครับ
แสดงให้เห็นว่าเป็นเครื่องดื่มผลิตภัณฑ์แอลกอฮอล์เนี่ยเอ้ยอันเนี้ยผิด
อืม
อ๋อ
เพราะในข้อความเนี่ยก็คือห้ามโพสต์ยี่ห้อ
อืม
ค่ะ
แอลกอฮอล์ห้ามโพสต์เชิญชวนให้ดื่มแอลกอฮอล์
อืม
ครับ
ห้ามโพสต์อวดอ้างสรรพคุณนะห้ามโพสต์เชิญชวนหรือชักจูงให้ลองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ผิดทั้งนั้นครับ
อื
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ม
ถ้าท่านดื่มที่บ้านแต่ไม่ได้โพสต์มันก็ไม่เกิดคำว่า
ไม่เป็นไร
ครับ
โฆษณา
อา
เออ
เชิญชวนนะครับ
ค่ะ
ท่านรองเดี๋ยวผมถามอีกประเด็นหนึ่งได้ไหมเนื่องจากปัจจุบันนี้เนี่ย
แต่ว่า ค่ะ
อ่า ทางผู้ประกอบการเองเขาก็มีความฉลาด เอางี้ดีกว่า เวลาจัดงานอะไรขึ้นมาสักงานหนึ่งเขามักจะทำประติมากรรมที่ใช้เป็นขวดหรือแบรนด์ สร้างขึ้นมาให้เราได้ถ่ายภาพคู่ด้วย
ค่ะ
เพื่อที่เวลาคนเข้างานไปปุ๊บ
อือฮึ
ไปถ่ายภาพเซลฟี่
เป็น backdrop หรือว่าเป็นอะไรอย่างงี้
ไปถ่ายเป็น backdrop ปุ๊บ แล้วเอาลงโซ- เอ่อ ลงสื่อโซเชียลของตัวเองอย่างเงี้ย ยังไงก็ถือว่าผิดถูกต้องไหมฮะ
อ่าต้องดูก่อนว่าไอ้ตัวนั้นน่ะมันเป็นโลโก้หรือว่าเป็น backdrop ที่มีเครื่องหมายผลิตภัณฑ์ที่จดทะเบียนไว้หรือไม่
อืม ค่ะ
อืม
อย่างเช่นผมยกตัวอย่างนะ
ครับ
ค่ะ
บางคนมักจะเข้าใจผิดเจอทีไรหมอหมอร้านนั้นน่ะแสดงเครื่องมือเครื่องหมายแอลกอฮอล์
ค่ะ
ผมก็ไปดูมันไม่
อา
ครับผม เดี๋ยวตอนนี้เสียงสัญญาณ หายไปนิดนึงนะฮะ ท่าน ท่านรองยังอยู่ในสายกับเราไหมครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะยังอยู่ครับ
อ่า
อ๋อ
ยังอยู่
ยังอยู่ยัง
โอเค
ครับได้ยิน
อยู่กลับ
ค่ะเชิญ
ไหมครับ
มาแล้วฮะ
ได้ยินค่ะ เชิญต่อได้เลยค่ะ
เออโลโก้นั้นน่ะท่านต้องไปดูก่อนนะหรือเครื่องหมายที่แสดงผลิตภัณฑ์เครื่องหมายที่เป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเขาจดทะเบียนอ่าจดทะเบียนเสียภาษีเป็นเป็นแบบไหน
ครับ
ค่ะ
ถ้าเขาแสดงเขาผิดครับ
อืม
ครับอืม
นะครับ แต่ถ้ามันเป็น เหมือนเหมือนคล้ายๆอย่างเงี้ยอย่างเช่น บางบริษัทก็ปรับนะครับไม่
ค่ะ
บางบริษัทนะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยโลโก้เนี้ย แต่บางบริษัทเขาเขาบอกไม่ใช่อันนี้เป็นโลโก้ของโซดา
อ
อาน้ำดื่ม
อันนี้เป็นโลืโก้ของน้ำดื่ม
ม อ่
ค่ะ
เนี่ยนะครับ
า
อาก็จะมี
มันก็ไม่ผิดแต่ว่าเขาจดทะเบียนอันนั้นอะโลโก้เนี้ยเป็นน้ำดื่มแต่
กรณีนี้
ครับ
ค่ะ
รูปร่างมันอาจจะคล้ายกัน
ครับ
นะ
ค่ะ
ผม
ค่ะ
อาจจะมีคลิกของเขาเช่นน้ำดื่มอะไรเงี้ยนะ
อืม
ค่ะ
เป็นโซดาอะไรเงี้ย
ค่ะท่านรองคะ
นะอย่างที่เราเห็นนั่นแหละ
ค่ะ มาถึงตรงนี้แล้วหลายคนน่ะคิดแล้วว่า แสดงว่าสิ่งที่เราทำมาตลอดแต่ก่อนเนี่ย
อืม
คืออาจจะรู้เท่าไม่ถึงการณ์หรือว่าอาจจะมีความผิดไปบ้าง
ครับผม
แต่ว่าบทลงโทษตามกฎหมาย
อ่า
ถ้าเกิดว่าเราทำลักษณะนี้ ซึ่งเรารู้อยู่แล้ว เราจะมีบทลงโทษยังไงบ้างคะท่านรอง
อ่าอย่างนี้นะครับบทลงโทษเนี่ย เขากำหนดไว้นะครับผู้ใดเนี่ยที่กระทำความผิดนะครับไปโฆษณาอวดอ้างสรรพคุณหรือเชิญชวนให้ดื่มเนี่ยก็มีความผิดครับก็ต้องระวังโทษโทษนะครับ มีทั้งจำและปรับปรับไม่เกินห้าแสนครับจำไม่เกิน
ค่ะ อ๋อ
จำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน
ค่ะ
ครับ
นะครับ หรือทั้งจำและปรับอันนี้เขากำหนดไว้แต่กระบวนการของการที่จะลงโทษเนี่ย
อา
มันมีกระบวนการเช่นหนึ่ง ถ้าเราเห็นสมมติเจ้าพนักงานเนี่ยเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเนี่ยนะครับเห็นอ่าเขามีการกระทำความผิดมีการแสดงโลโก้อยู่ที่ร้านค้าแห่งหนึ่งเนี่ย
ครับ
เราสามารถร้องทุกข์กล่าวโทษเขาได้หรือประชาชนทั่วไปเห็นถ่ายรูปมาแล้วก็
ค่ะ
ครับ
มาร้องทุกข์กล่าวโทษได้นะครับ
ค่ะ
อืม
จะไปแจ้งความดำเนินคดีถามว่าได้ไหมนะส่วนเจ้าพนักงานดำเนินการดำเนินคดีจับกุมเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของเจ้าพนักงานตำรวจปกครองครับ
ครับ
อืม
มีหน้าที่จับกุมแล้วก็ดำเนินคดีครับ
ครับผมท่านรองครับเดี๋ยวครับครับ
นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยถามว่าโทษเนี้ย นะครับปรับไม่เกินห้าแสนกับจำคุกหนึ่งเดือนเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ในกรณีที่ในกรณีที่ผู้ที่แสดงสัญลักษณ์หรือข้อความอวดอ้างหรือต่างๆเนี่ยหรือเรียกว่าโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยตั้งใจหรือไม่ก็ช่าง
อืม ครับ
นะครับจะมีความตั้งใจหรือไม่เนี่ยก็ช่างนะครับต้องไปพิสูจน์กันนะว่างั้นเถอะว่า
ค่ะ
ครับ
ตั้งใจแค่ไหนจะบอกว่าไม่รู้ไม่ได้ครับเพราะคนไทยบอกว่าไม่รู้กฎหมายไม่ได้ต้องรู้ครับ
อืม
อืม ครับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขายอมความ ยอมความเนี่ยเขามอบอำนาจให้อนุคณะกรรมการเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จังหวัดมีหน้าที่เปรียบเทียบปรับเช่นเราไปแจ้งร้องทุกข์กล่าวโทษเขาบอกอ๋อโอเคฉันผิด ก็ ความนะครับ
ค่ะ
ยอมความก็ปรับ ห้าหมื่นบาท
อืม
ครับ
ก็จบเรื่องมันเป็นเลิกลากันไป
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าไม่ยอมความเช่นเฮ้ยไม่เอาฉันไม่ได้ตั้งใจฉันไม่ยอมฉันไม่ฉันจะสู้สู้ก็ส่งฟ้องนะครับทางเจ้าพนักงานตำรวจก็ส่งฟ้อง
ครับ อืม
คดีไป
ครับ
นะก็ขึ้นศาลและแต่ศาลว่าจะลงโทษแค่ไหนจะปรับอย่างเดียวหรือจะจำด้วยหรือจะทั้งจำแล้วก็ปรับด้วยแต่ไม่เกินห้าแสนนะ
อืม
ค่ะ
ครับ แต่ส่วนส่วนผมถามว่าเอ๊ะถ้ายอมความกันแล้วเนี่ยพูดง่ายๆเขาเรียกอีต๊อกเนี่ยนะครับนะครับก็ปรับห้าหมื่นก็จบ นะครับแต่วันหน้าคนเดิม
ค่ะ
หรือร้านเดิม
อา
กระทำความผิดอีก ยอมทำยอมรับสารภาพอีกปรับ
ค่ะ
อืม
เพิ่มครับ อีกเป็นแสนหนึ่ง
อ๋อ
ครับผม
ถือว่าตั้งใจแล้ว
เอาต่อไปทำอีก
ค่ะ
ยอมอีกสองแสน
อืม
ค่ะ
ครับ
นะครั้งที่สามก็สองแสนเพิ่มไปแต่ทั้งหมดทั้งมวลไม่เกินห้าแสน
ค่ะ
อืม
อันนี้หมายถึงยอมความเพราะบางที่เนี่ย
ครับผม
ยินยอมเสียค่าปรับห้าหมื่นเพื่อ
อืม
ครับ
แลกกับการที่ไปโฆษณา
ค่ะ
แล้ววันนั้นก็ขายดิบขายดี
อืม โอ
อ
ก็มี
้
ืม
นะฮะ
คือใช้ช่องว่างสักนิดหนึ่งทางกฎหมายเนี่ย
ค่ะ
เอาแบบโกยในวันนั้นเลย อย่างงี้นะครับท่านรอง
ค่ะ
ก็ถูกก็ถูกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันมันอาจจะมีอย่างนี้ด้วยไงโฆษณายังไม่พอยังไปลดแลกแจกแถมอันนี้ก็ผิดนะ
ครับ ครับ อืม
อ
ครับ
เออเช่นซื้อแล้วไปสมนา
า
เอาตั๋วไปแลกเครื่องดื่มได้หรือซื้อเครื่องดื่มแล้วแถมกระเป๋าเอออย่างนี้ก็ผิด
ค่ะ
ครับ
ผิดสองคดีผิดสองกระทงอ่ะมีทั้งโฆษณาแล้วก็ลดแลกแจกแถม
ครับ
อืม
เดี๋ยววันหลังเนี่ยต้องเชิญท่านรองมานั่งพูดคุยกับเรา
ค่ะ
เพราะว่าข้อมูลค่อนข้างที่จะ
ถูกต้อง
น่าสนใจด้วยนะแล้วก็เป็นการแจ้งเตือน
อา แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัว ใกล้ตัวพี่น้องกับพี่น้องประชาชนมาก ๆ เพราะว่าหลายคน
ครับผม
ผมให้ข้อมูลนิดนึงนะ
อาจจะมองข้าม
ครับ
ค่ะ
จังหวัดพิษณุโลกเนี่ยดำเนินโครงการพิษณุโลกเมืองสุขภาพดีปลอดบุหรี่และเหล้าตามกฎหมายเนี่ยมาตั้งแต่ปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ค่ะ
จังหวัดพิษณุโลกถือได้ว่าเนี่ยปฏิบัติตามข้อกฎหมายมาเป็นอย่างดีอันนี้ผมขอชื่นชมผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆเนี่ยให้ความร่วมมือทางสรรพสามิตทางสาธารณสุขทางตำรวจทางปกครองซึ่งเรามีชุดจัดระเบียบสังคมออกอย่างต่อเนื่องแล้วก็ตรวจตาให้คำแนะนำอย่าง
ครับ ครับ
ด้วยดีเสมอมาและผู้ประกอบการร้านค้าจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของเราเนี่ยก็ปฏิบัติมาเป็นอย่างดีผมคุยได้เลยว่าจังหวัดพิษณุโลกหาร้านที่จะปฏิบัติผิดน้อย
ครับ
ค่ะ
มาก
ครับ ครับ
ค่ะ
น้อยมาก
ผม
ยกเว้นร้านใหม่
อืม
ยกเว้นร้านเปิดใหม่อาจจะยังไม่เข้าใจอันนี้เราจะตักเตือนถ้าเราเห็นเราก็จะบอกกล่าวชี้แนะเสนอแนะไปแต่ยังไม่
ครับ ครับผม
ไปนั่นทำให้เกิดการ มีปัญหาเรื่องของการเรียกว่าเหมือนกับไปกลั่นแกล้งหรือว่าเหมือนกับไปทำให้เขาเสีย
ครับ
เครดิตอะไรเงี้ยเราจะไม่
อืม ครับ
ค่ะ
ทำเพราะฉะนั้นเราจะเตือน
ผมก็ต้องขอ ขอชื่นชมเลยนะฮะจังหวัดพิษณุโลกของเรา
ค่ะ
วันนี้เวลาหมดแล้วฮะท่านครับเดี๋ยวเราจะขออนุญาตเชิญท่านมาขยายกันในรายการด้วย
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ
นะเพราะว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆ วันนี้ขอขอบคุณนะครับ
ครับ
คุณสมชายพรหมณีรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลกเป็นอย่างสูงเลยนะครับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชัดเจนในเรื่องของข้อกฎหมายนะคะ
อืม
เกี่ยวกับการโพสต์ การเชิญชวน หรือว่าการโฆษณาในเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ครับ อืม
มันมีพระราชบัญญัติ คือมันมีพรบที่เป็นกฎหมายคุ้มครองอยู่
ครับ
มีโทษปรับไม่เกิน ห้าแสน บาท แล้วก็ทั้งจำทั้งปรับด้วย
ใช่แล้วครับ